<coughs> กำลังทำอะไรครับ
อ๋อกำลังออกแบบชุดที่ร้านอยู่อะค่ะ
โอ้เป็นนักออกแบบชุดเหรอครับ
ค่ะ
ช่วยออกแบบความรักให้พี่กัมพูซะหน่อยได้ไหม
<laughs>
อืม โอ้ออกแบบชุดอะไรฮะเนี่ย
เป็นชุดของ เป็นชุดลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้โอ้มีลูกไม้ มีลูกไม้สักกี่มากกี่มากน้อยครับ
<laughs>
โอ้ย
ฮะ
ได้ยินไหมฟังแล้วมันจะอ้วกไงมันเลี่ยน
ทำไมฮะ
นี่ไม่ต้องทำเสียงหล่อขนาดนั้นก็ได้
อ้าวก็เจอคนสวยก็ต้องทำเสียงหล่อเป็นธรรมดา
แหม ปกติเสียงมันนอกมันนอกแหมเจอน้องเขาไปหน่อยนึงทุ้มเชียว
คุณอย่ามาพูดอย่างเงี้ย
อะไรเล่า
โอ้ตายแล้วอะไรออกมา
นี่ น้องเกี้ยวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
ฮะ
รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
เกี้ยวเหรอ เอาไอ้ที่หามไงนะเคยไม่เคยดูหนังจีนเหรอหนังจีนกำลังภายในยา
ไม่ใช่
แบบเกี้ยว
ไม่ใช่อย่างนั้นเขาเป็นนักออกแบบ ลูกไม้นี่คนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผ้าลูกไม้ด้วย
เหรอน้องเกี้ยวเนี่ยนะ
ใช่
หน้าอ่อนๆอย่างเงี้ยนะเด็กขนาดเนี้ยนะถามจริงเรียนจบหรือเปล่าเหรอ
อ้าว
เรียนจบหรือเปล่า
จบมา2 ปีแล้วค่ะ
จบ 2 ปีแล้วเหรอจบจากที่ไหน
จบมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์อะค่ะ
มหาวิทยาลัยอะไร
กรุงเทพค่ะ
อมกรุงเทพเหรอศิลปกรรมศาสตร์
ใช่ จบ
เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบอะไรเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะแฟชั่นดีไซน์ค่ะ
โอ้
<laughs>
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวทำไมมันมีภาพอย่างเงี้ย
ภาพอะไร
เนี่ ย
นี่มันเป็นหุ่นของผู้หญิง
อ๋อเหรอ
ถึงเวลานั้นก็ต้องวาดใส่เข้าไปถูกไหมคะน้องเกี้ยว
นึก
ใช่ค่ะมันเป็น
ว่า
figure ที่ได้ มาตรฐานแล้วอะ
you know figure you
ค่ะ
อ๋อ
know
<laughs>
figure ได้มาตรฐานหมายถึงสวดส่ง
ใช่
ผู้หญิงที่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ
ทรงอย่างคุณรัชนีเนี่ย
อ้าว
เข้ามาตรฐานไหมฮะ
ก็คือถ้าประมาณนี้ก็จะเป็นผู้หญิงประมาณไซส์ M
อ๋อก็จะมีไซส์
ไซส์ M อ๋อดูออกเลยเหรอ
ดูออก
แล้วอย่างน้องเกี้ยวยืนหน่อยฮะเกี้ยวยืนหน่อยครับ อันนี้ไซส์อะไรครับ
ถ้าหนูจะเป็นไซส์ S
ไซส์ S
ใช่ แต่ว่า
อ๋อ
มาตรฐาน
ถ้าไซส์ S ของหนูคือจะเป็น S ไซส์ที่เป็นไซส์ของไทย แต่ว่าถ้าเป็นของฝรั่งหนูจะเป็น XS
ครับ
ใช่
ท่านผู้ชมฮะโปรดสังเกตน้องเกี้ยวขยับมาอีกนิดนึงมาใกล้ๆกันฮะเราจะได้อยู่ข้างๆกันนะครับเราจะมีกันและกัน
โทษนะคะ
ไม่คือฮะ
แต่งตัวมานี่เนี่ย
อะไรละคุณแม่มีอะไรฮะคุณแม่มีปัญหาอะไรครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่งตัวได้เชยมากค่ะดูสิคะ
นี่ผมกำลังจะพูดถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวดีไซน์ของเขาอันนี้เราออกแบบเองใช่ไหมเสื้อผ้าตัดเองไหม
ถ้าชุดข้างในเป็นชุดของที่ร้านค่ะ แต่การ mix and match ของหนูเป็นของหนูเอง
Mix and Match นะฮะท่านผู้ชมครับดูเสื้อสูท
อะไรเข้าฝันคะนกเกี้ยวคะ ใส่กางเกงรองเท้าผ้าใบโอ้
กางเกง รองเท้าผ้าใบ
อู้ตายเด็กสมัยนี้
และ แต่เขาดูน่ารักนะจ๊ะ
<laughs>
เขาดูน่ารักนะจ๊ะ
ไป
เอาเดี๋ยวข้างในเป็นยังไงฮะลอง
อ้าวไม่ต้องไปเปิดให้พี่เขาดูลูก
เอามันจริงๆมันเปิดได้ไหมไม่รู้เพราะว่าเป็นดีไซน์ของเขาอยากรู้ว่าเวลาใส่จริง
มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
ไม่เวลาใส่จริงอ่ะ
มาดูนี่
ได้นะ
ตาแก่
เป็นแค่เสื้อตัวสั้นๆค่ะ
ตาแก่มานี่ อย่าไปคุยกัน
เบื่อจังเลยอ่ะ
เด็ก มาทางนี้
เบื่อมากเลยคนเนี้ย
มาดู
ว้าว ทางด้านโน้นมีของให้ดูอีกตั้งเยอะ
บอกแล้วว่าจะตื่นเต้น
เดี๋ยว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 
นี่
ไอ้นี่อะไรเอ่ย
นี่น้องเกี้ยวมาดูนี่น้องเกี้ยวคิดยังไงคะถึงต้องออกแบบอะไรอย่างนี้ออกมา
อันนี้ ก็
ไอ้นี่คือไอ้ที่กัน กันอะไรนะกันอากาศหน้ากาก
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แมส
มันเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ
ชุดว่ายน้ำแต่เป็นลายดอก
ไปเขาเรียกว่าลูกไม้
ใช่เป็นผ้าลูกไม้
ลายลูกไม้
อุ้ยทำไมไม่มีความรู้อะไรซะเลย
ไม่เคยเห็นน่ะไม่เคยเห็นใครทำชุดว่ายน้ำแล้วมีลายลูกไม้
นี่ใส่คู่กัน
ด้วยความที่ไม่เคยมีใครทำหนูก็เลยอยากทำขึ้น
นี
เหรอ
มา
่
คิดยังไงอ่ะตอน
ใช่ ก็คือช่วง
คิดได้ตอนที่ตัวเองไปว่ายน้ำ
มันคิดได้ตอนที่ว่าตอนคอลเลกชัน spring summer เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
อ่ะ ครับ
ก็คือมันยังไม่มี item หนึ่งที่แบบว่าร้านเรายังไม่มีก็คือเป็นบิกินี่เราก็เลยลองทำ
อืม
เออ
ขึ้นมา
จริงๆถามจริงใส่ได้เหรอคะ
อ๋อ
คนเขาก็ถามว่าใส่ได้หรือเปล่าหรือ
มันดู
เออเออ
ว่าใส่ลงเล่นน้ำได้หรอแต่ว่าอันเนี้ยมันคือของที่ร้านทำอะค่ะ
เออ อ่า
วัสดุ material ที่เอามาใช้คือมันสามารถใส่ลงเล่นน้ำได้
ไม่หลุดนะ
เออ
ไม่หลุดค่ะ
เพราะสายมันเล็กมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าพอใส่อันเนี้ย
ขอ
รอบ
จับดูหน่อยมันนุ่มไหม
จับ <laughs> นี่ไม่ต้องคำต้องคลึงขนาดนั้นก็ได้พี่
ชุดว่ายน้ำไม่ใช่ ไม่กลัวมันระคายเคืองผิวคุณไง
อ๋อเป็นห่วง
เอาแล้วมันไม่มีตุ่มๆขึ้นมาเหรอฮะมันแบนไปหน่อยไหมหรือว่าสำหรับคุณ
ฟองน้ำมาเหรอ
ใช่พอใส่ฟองน้ำแล้วมันทำให้ไม่สวย
รัชนี อ๋
อ๋
ใช
อ
อ่
เพราะว่า
มันต้องเป็นสไตล์นี้
มันพอเวลาแขวนนะคะลูกค้าเขาถามว่ามันใส่ได้ไหมมันดูเหมือนมันดูแบนๆ
ใช
เออ
นะคะแต่
่
เอาแล้วถ้า
ว่าเวลาใส่จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะอ้อมหน้าอกเราเพราะว่าด้วยความที่เรามีเกล็ดทรงอะค่ะ
อ๋อมันจะ เออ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 
ก็
พอใส่ไปปุ๊บ ความนูนของหน้าอกผู้หญิงเนี้ย
ครับ
จะช่วยได้
มันก็จะดันปุ๊บมันก็จะเป็นเต้าเหมือนเราใส่ชุดชั้นใน
อ๋อ เข้าใจไหมคะความนูนหน้าอกของผู้หญิงก็จะเป็นเต้า
มันจะขึ้นมาเป็น
ใช่มันก็จะดันในส่วน
เหรอ
น้องเขาพูดจาแบบว่าน่าซื่อมากเลยมันจะ
เออ
<laughs>
เป็นเต้าอะค่ะ
คิดไม่ทันด้วย เอาใหม่ได้ไหมมันเป็นยังไงนะ
<laughs> พอแล้ว
มันจะเป็นยังไงนะ
ก็สรุปว่าคือใช้ได้
เหรอ
ก็คือใส่ได้อะค่ะ
เออครับ
สวย ขายด
เออีอันนี้คือตัว
ขายดีค่ะ
ไอ้ส่วนนี้กางเกงใช่ไหม
เป็นกางเกงค่ะ
เออกางเกงนะครับเหมือนกางเกงสไตล์ขาสั้นเนาะ
เหมือนเป็นกางเกงแบบทรงสมัยก่อนที่เขาใส่กันนะคะเป็นเอว
นะฮะ เออ
นึกถึงเกาหลี
สูง
ครับ
ญี่ปุ่นชอบใส่เดินชายหาดเนาะประมาณนั้นเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราขายชุดละเท่าไหร่ฮะออกแบบมาแบบนี้แล้วเนี่ย
1,550 บาท
1,500จริงๆไม่แพงนะท่านผู้ชมฮะเออไม่แพง
ไม่แพงเลยผ้านิดเดียว
แต่ว่าอันนี้มันเป็นงานที่เราตัดขึ้นมาตัวต่อตัวค่ะ
อ๋อ
อ่า
ดูจาก
ตัวต่อตัวคือ
ด้านในอะค่ะ
ครับ
เราเก็บหมดเลยไม่ได้เป็นแบบว่าการ
เออ
โพ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
โอ้นะฮะ
ไม่ได้เป็นงานโหลมันก็เลย
อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำ
ไม่ใช่งานโหล
ใช่
แล้วชุดว่ายน้ำของเขาเนี่ยนะครับมีหมวกด้วยใช่ไหม
ค่ะ ก็ทูพีซนะคะหมวกกับรองเท้า
ค่ะ
หมวกกับรองเท้าเท่านั้นไม่ใช่เฉพาะชุดว่ายน้ำอย่างเดียวนะชุดว่ายน้ำทั้งหมดนี่ตัวละชุดละ1,000 กว่าบาท 1,500นะฮะทางด้านนี้ทางด้านนี้อันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งเขาเรียกชุดแนวอะไรฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs>
นี่ท่านผู้ชมฮะ อันนี้คือแนวเป็นชุดอะไรฮะ
อันนี้ก็คือชุดจัมป์สูทค่ะเป็นกางเกงนะคะไม่ใช่กระโปรง
จัมสูท เอาเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไง เป็นกางเกง
แล้วก็เราจะมีสายอันนี้ไว้ให้เผื่อบางคนอยากใส่แบบให้มันโชว์ curve อะค่ะเขาก็จะผูกช่วงเอว
ก็รัดเอว
นานแต่ลูกไม้สวยมากเนาะ
ใช่ หรือว่าเอาไปทำ
อันนี้น้องเกี้ยวดีไซน์เองเลยเหรอคะ
ค่ะ
เป็นคนดีไซน์
สวยเนาะ
ทั้งเลือกแบบผ้าตัวเนื้อผ้าสีอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ทั้งหมดเลย อันนี้ชุดละเท่าไหร่ฮะ
ถ้าอันนี้จะอยู่ที่ 2,950 บาท
2,950 บาทนะครับดูได้เป็นบางตัวอันนี้ก็แปลกๆอันนี้ก็แปลกๆแนวแปลก
ลูกไม้แพง
อันนี้จะเหมือนถ้ามองไกลๆมันจะเหมือนเป็นแค่สีขาวอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีลายในตัว
มีลายทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช
แล้วงามเชียวนี่
่ แล้วก็จะมีเป็น label อันนี้
เป็นซิปอย่างนี้นะฮะ
ถามจริงเอาใส่แล้วไปเดินที่ไหนคะอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ด้านหลังเป็นปักอันนี้คืออยู่ที่เรา
ด้านหลังปัก
mix and match วันจริงๆแล้วมันใส่ได้ปกติมันไม่ได้ร้อนนะคะ
เหรอใส่ในชีวิตปกติอะเหรอ
ก็นี่ไงดูอย่าง น้องเกี้ยวก็ใส่มาสิเห็นไหม
ค่ะ เนี่ยเหรอฮะโอ้ โห
นี่ไปเดินไปด้วยกันนี่นะเขานึกว่าคุณแม่พาลูกไปสมัครเรียนเลยนะ
กล้าออกจากบ้านเนาะ อะไรคะ
โอ้
<laughs>
แต่งเนื้อแต่งตัวนะฮะอันนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ว้ายลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะเนี่ย โอ
<laughs>
เกือบ้ไม่ได้เล่นแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นชุดเอี่ยมค่ะ
เอี้ยมเอี้ยมนี่ฮะเอี้ยมอันนี้ก็เป็นสไตล์กางเกงอันนี้เก๋นะเนี่ยคุณรัชนี
ใช่ค่ะดูเซ็กซี่นะคะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
ถ้าอันนี้ก็ 2,950 เหมือนกันค่ะ
2,950 บาทเก๋จริงๆทำ
ค่ะ ทำไมน้องเกี้ยวถึงสนใจผ้าลูกไม้
ก็คือด้วยความที่มันมีอะไรแล้วว่าสามารถเล่นได้เยอะอะค่ะ
เช่นอะไรขอบมันอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายังไงมันเล่นอะไร
ครับ
ด้วยความที่ผ้ามัน
มีลาย
มีลายมี texture ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วผมจะไปทางไหนอ่ะ ให้มีส่วนร่วมนิดนึงโถเอ้ย
เช่นลูกไม้อันนี้มันจะไม่เหมือนกันอันกันเนี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีเขาจะมีความเป็น
ครับ
glitter อยู่ในตัวแล้วก็หรือว่าถ้าตัวนี้มันก็จะเป็นลูกไม้เนื้อ cotton มันก็จะด้าน
มันก็มีหลากหลาย
ๆมันมีหลากหลายค่ะ
น้องเกี้ยวหันหลังให้ผมตลอดเลยอ่ะ
ค่ะคือไม่อยากเห็นหน้าพี่อะค่ะ
ครับ <laughs> นะฮะ
นี่อย่างเงี้ยดูสิฮะสวยนะ
อันนี้เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
ถ้าอันนี้ก็อยู่ที่ 1,950 ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นลูกไม้ฝรั่งเศส
แสดงว่า เราโอ้โหนี่เราต้องรู้เรื่องผ้าลูกไม้ทั่วโลกเลยไหมเนี่ย
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันศึกษาไหมหนูก็ไม่ได้ศึกษาอะไร
ต้องศึกษาขนาดไหม
ครับ
มากนะคะด้วยความที่แบบว่าไปเวลาไปซื้อผ้าเงี้ยเราจะรู้เยอะจากตรงนั้นมากกว่า
คือที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจเสื้อผ้าอยู่ก่อนหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เลย เป็นความชอบส่วนตัว
ใช่เป็นความชอบส่วนตัว
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยนี่อายุยังไม่เท่าไหร่เองนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็เรียนจบแล้ว20กว่า
<laughs>
เพิ่งจะจบเนี่ยนะฮะแล้วของเราทำทั้งหมดนี้ชื่อแบรนด์ชื่อว่า
แล้ว เออ
Walk Official ค่ะ
Vogue Walk หรือ Walk
Walk ค่ะ
Walk Official
Walk Official ขายที่ไหนคะน้องเกี้ยว
เออ
ขายออนไลน์ค่ะแล้วก็จะมีขายประจำทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ตลาดซิเคด้าที่หัวหินนะคะ
เหรอ ที่ ไปขายเองหรือเปล่าคะ
อ๋อไปขายที่หัวหิน
เป็นคนหัวหินอยู่ที่นั่นอยู่แล้วด้วย
อ๋อเหรอ
อ๋อบ้านอยู่ที่นั่น
ใช่
อุ้ยหน้าตาเหมือนคนกรุงเทพเนาะ เออดูไม่เป็นต่างจังหวัดเลย
เออ ครับ
อืม
เออฮะ
ค่ะ <laughs> ส่วนคนชนบทหน้าอย่างนั้นนะคะ
ทำไมหน้าตาดี
<laughs> โอ้ริ้วเยอะมาก
แม่ นะครับทำมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ทำมาตั้งแต่เรียนอยู่ปี2อะค่ะ
ตั้งแต่เรียนปี2ท่านผู้ชมฮะ
ทำธุรกิจ
เป็นเท่าแก่ตั้งแต่อยู่ปี2
โอ้โห
แล้วมันตอนทำแรกๆนี่มันขายได้ไหม
ตอนทำแรกๆมันเริ่มมาจากการที่เราอยากทำใส่เองทำใช้เองอะค่ะ
อ่า อ่า
อันแรกเลยมันจะเป็นพวกเนี้ยค่ะ
คนอะไรไม่น่าเชื่อตั้งใจมากจะใส่เสื้อผ้ายังต้องทำใส่เอง
อันนี้คือ product ที่ทำอันแรกก็คือเป็นถุงผ้า ด้วยความที่แบบว่าตอนเรียนนะคะด้วยความที่เราเรียน
อืม
น่ารักมาก
แล้วเราต้องหอบนู่นหอบนี่เยอะ
เออเออเออ
เออเออเออ
ใช้กระเป๋าหนังมันก็ยิ่งหนัก เราก็เลยทำถุงผ้าเอง
เออ นั่นแน
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นลูกไม้ธรรมดาแล้วมันก็จะธรรมดาไป
่
ด้วยความที่ลูกไม้มันหวานนะคะ
ค่ะ อ่า
เราก็เลย
เฮ้ยถุงก็สวยมากนะ
ปักเป็นโค้ดขึ้นมา
เออ นะฮะเท่าไหร่ครับเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะอย่าง
อืมอันนี้คือปัก
ถ้าอย่างนี้ก็550
เงี้ย ครับ
อืมเห็นไหมถุงผ้า
ใช่
550
ขายได้550อะคิดดู
โอ้ก็ดูเป็นผ้าลูกไม้อะคุณรัชนีอันนี้สำหรับผู้หญิงใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เออ
ผู้ชายก็ถือได้คุณจะถือไปก็ถือเออเห็นไหม
เนี่ยก็ใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าใส่สะพายอย่างนี้
ค่ะ
สบายค่ะ
เออ
เป็นไงเจ๊เป็นไงคะเจ๊ดูดีไหมคะ
เออ โอเค อนาคตไกลอื
เออเจ๊มีอนาคตนะคะ
มใช้ได้ ค่ะ
ขนมจีนตายไปเลยวันนี้ไม่เห็นมาทำงานเลยขนมจีน
<laughs> เอาเรื่องนี้อย่างนี้
เออ
by order ด้วยไหมหรือว่าเราก็ทำไปขายไป
อันนี้ก็
ใครจะสั่งได้ไหม
อันนี้จะทำตามออเดอร์ของลูกค้าเพราะว่า
อ๋
อืม
ลูกค้าก็จะมี
อ
word ของเขามาให้เรา แล้วเรา
ครับ
อืม
ก็จะปักตามที่เขาต้องการ
ค่ะ
เออ
ใช่
แม่
จนถึงขนาดนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จไหมที่เราตั้งใจไว้
ประมาณนึงค่ะ แต่ยังไม่สุด
อยากถ้าสุดต้องเป็นยังไงเออ
ยังไม่สุดตั้งใจไว้ยังไงตั้งใจไว้ยังไง
อยากจะไปถึงแบบ เมืองนอกด้วย
ไปถึงเมืองนอกเลย
ใช่ค่ะ
ที่ไหนฮะอาเซียนหรือว่ายุโรปหรืออเมริกา
อิตาลี
อยาก
ฝรั่งเศส
จริงๆก็อยากได้ทุกโซน
อยากได้ทุกโซน
เหรอ หมายความ
<laughs> ใช่
ทำไม
ว่าไงอยากเอาสินค้าของเรานี่ไปเดินบนแคทวอล์กอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คืออยากมีเป็น shop อะไรพวกเนี้ยค่ะอยู่ที่เมืองนอก
เหรอ ฝัน
ว้าว
บ้างบ้าง
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มันต้องฝัน
มันเป็นไปได้ไหม
ลงทุนเยอะไหมลงทุนเยอะไหม
ลงทุนเยอะไหม
เนี่ยที่เราทำเนี่ยลงทุนเยอะไหม
ถ้าตอนนี้นะคะก็
ครับ
ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่
ไปเอาทุนมาจากไหน
เริ่มแรกเลยคืออันพวกเนี้ยแหละค่ะคือคุณแม่เขาจะเป็นคนลงทุนให้พอหลังจากนั้นเราก็มีทุนของเราเอง
ครับ อ๋อ เหรอฮะ
อยากได้ทุนเพิ่มอีก
ใช่
คุณแม่
ไหมล่ะ บอกป๋าเขา
<laughs>
หมดเวลาพอดีอ้าวเลยอดเลยนะคะ
ถึงช่วงสำคัญหมดเวลาอีกแล้วเขากำลังจะเจรจาเรื่องทุนหลังจากนั้นมันจะมีเรื่องสินสอดเรื่องอะไรหมดเวลาอีกแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอเอาให้เวลา30วินาทีจะพูดอะไรกับน้องเกี้ยวพูดได้เลย
เออ ก็ต้องถามคุณแม่ถามคุณแม่
คุณแม่ว่าไง
อยากจะได้สินทรัพย์ไปต่อทุนไหม
คุณแม่ไม่เท่าไหร่แต่คุณพ่อยิงปืนแม่นมากใช่ไหมคะค่ะ
ประมาณหนึ่ง
<laughs> อ้าวสนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์อะไรนะคะ
ถ้าเข้าไปดูจะเป็น Instagram นะคะ
Instagram
ชื่อว่า VVOK Official อะค่ะ
ครับ
VV
พิมพ์ว่าเป็น VVOK แล้วก็
อันนี้
VV โอเค
คำว่า Official ตาม
โอ้
เป็นตัวอย่างของนักธุรกิจรุ่นใหม่อายุยังน้อยนะครับท่านผู้ชมครับคัมภีร์วิถีรวยยินดีนำเสนอแล้วก็อยากจะให้น้องเกี้ยวนะฮะบรรลุความประสงค์ประสบความสำเร็จไปตลาดไป worldwide ไปอาเซียนไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่าลืมกลับมาคัมภีร์วิถีรวยอีกรอบหนึ่งนะ
<laughs> ได้
ถ้ารวยแล้ว
แล้ววันหนึ่งอาจ
ค่ะ
นะ
จะได้เห็นบริษัทนี้นะฮะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
โอ้เดี๋ยวพี่กัมพูจะไปซื้อหุ้น
ครับสัก
นะคะ
2-3 หุ้นก็พอ
<laughs>
อ้าวช่วงหน้าท่านผู้ชมฮะวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะน้องเกี้ยวค่
ขอบคุณค่ะ
มากๆ ช่วงหน้านะครับเป็นธุรกิจผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านใครสกปรกหรือว่าอะไรยังไงอยากจะทำความสะอาด
ะ กระป๋องกระเป๋าอะไรได้หมดเลยค่ะสักครู่หนึ่งค่ะ
ดูช่วงหน้านะฮะ
เป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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 